รินเดเระจัง นานมาแล้วที่ลูกสาวทั้งสองของแอเรียลไม่ได้มาเยี่ยมเธอ แต่เธอเองก็เข้าใจว่าลูกสาวของเธอนั้นได้แต่งงานและมีลูกมีครอบครัว คนเป็นแม่เพียงแค่ได้คุยกับลูกแค่นั้นก็มีความสุขมากแล้ว ไม่ว่าลูกจะทำอะไรอยู่ จะใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเจอเรื่องทุกข์สุข อยากให้ลูกรู้ไว้ว่าแม่รักลูก และคอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเกม The Sims 3 The Little Mermaid ในตอนพิเศษวันแม่กันค่ะ วันพิเศษแบบนี้ทั้งทีเนี่ยก็มาเซอร์ไพรส์แฟนๆ The Sims กันหน่อย ก็กลับมาเล่นภาคแอเรียลกันนะคะ หลังจากที่เล่นภาคนี้จบไปประมาณ 4-5 เดือนละ โห ไม่ได้เล่นตั้งนานอะคิดถึงมากเลย คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเล่นครอบครัวของแอเรียลกับเจ้าชายอีริกกันค่ะ ตอนนี้แอเรียลกำลังหลับอยู่ ซึ่งเธอเนี่ยคิดถึงลูกสาวของเธอมากๆเลยนะคะ เมโลดี้กับเมอริอาเนี่ยไปมีครอบครัวแล้วเนาะก็ไปแต่งงานมีลูกแล้วก็เลยต้องย้ายครอบครัวไป แต่ตอนนี้นะคะแอเรียลกับเจ้าชายอีริกเนี่ยก็มาที่บ้านพักต่างอากาศค่ะ เป็นบ้านพักริมทะเลนะคะ สวยมาก ดูวิวกันนะคะ นี่วิวทะเล ทะเลตอนนี้สีฟ้างดงามสวยมากๆเลยค่ะอยากจะลงไปดำน้ำจังเลย แต่ตอนนี้แอเรียลหลับอยู่ <laughs> ตื่นได้แล้วแอเรียลยังง่วงอยู่เลย ก็เดี๋ยวจะรีวิวบ้านให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าต้องมีหลายคนเนี่ยอยากเห็นบ้านพักต่างอากาศนะคะ เรามีสมาชิกเพิ่ม1ตัวนะเนี่ย มิกกี้ ดมไปรอบๆ เจ้ามิกกี้ เป็นหมาพันธุ์เดียวกับแม็กนะคะ แม็กเนี่ยเป็นหมาของเจ้าชายซึ่งอยู่ที่เมืองเก่าเนาะ มาเมืองนี้ไม่ได้ เราก็เลยรับเลี้ยงลูกหมากันค่ะ ดูสิยังเป็นลูกหมาอยู่เลย ตะลักกุ้งกิ้งอ่ะ จะไปเห่าใส่แอเรียลทำไม ดูสิดูสิดูน้องหมาไปเห่าใส่ <laughs> น่ารักกุ้งกิ้ง นี่ออกมาแล้วออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว นั่นไงแอเรียลตื่นแล้วเหรอ อ้าว เดินลงบันไดไม่ได้นี่นะ <laughs> เป็นน้องหมาอยู่เลย เป็นลูกหมานะคะ ก็เดินลงบันไดไม่ได้ อดเห่าฉันละสิ โอเค แอเรียลแบบพักผ่อน อ๋อ หิวเหรอ จะต้องหาอะไรกินนะ โอเคไหม ก็เดี๋ยวจะรีวิวบ้านให้ดูกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปหาอะไรกิน หรือว่าไปหาอะไรกินเลย อะ ในตู้เย็นก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเอากำแพงลงนิดนึง เปิด เดี๋ยวนะ เสิร์ฟของหวาน อาหารกลางวัน งั้นเราจะกินติ่มซำกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็บ้านเล็กๆนะคะ นี่ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อที่เนี่ยก็กว้างขวางนะ แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยนิดเดียว แต่จริงๆเนื้อที่เยอะมากเลยนี่ ก็มาดูข้างในกันนะคะ โอเค ตอนนี้กำลังทำกับข้าวอยู่เลย เจ้าชายเมื่อกี้อ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ
Narzi Benito.
นี่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวเล็กๆเนาะ หรือเราจะยกกำแพงขึ้นดี ถ้ายกกำแพงขึ้นก็จะประมาณนี้นะคะ อะไรเนี่ย พายฟักทองคุณภาพน่าขยะแขยง ทำโดยเจ้าชายอีริก <laughs> ให้แอเรียลมาทำติ่มซำ เดี๋ยวสิเธอ คือตอนนี้แอเรียลเนี่ยเก่งมากแล้วนะคะ สามารถเดินบนบกได้ <laughs> เธอมีขานะ แต่ทำไมใส่ชุดนี้เนี่ย น้องหมาจะกินด้วยเหรอ ห้องครัวค่ะ นี่ตู้เย็นนะคะ นั่งรับประทานอาหารตรงนี้ค่ะ ต่อไปจริงๆเนี่ยทางเดินเข้าจะมีทางด้านห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นก็จะมีโซฟานะคะ มุมทีวี อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเนาะ ได้หลายทางเลยนะเนี่ย ไปได้หลายทางเลย ห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เข้าทางห้องนอนก็ได้เนี่ย <laughs> สรุปว่าประตูมีทุกทางเลย แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดาวน์โหลดบ้านพักตากอากาศริมทะเลหลังนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในเพจนะคะ โอเค ตอนนี้กินติ่มซำให้เจ้าชายมากินด้วยไหม
Mm. Mhm.
ก็เหงาๆเนาะ จริงๆเนี่ยก็อยากจะเล่น Melody Maria ด้วย แต่ว่า
Mm. Mm.
ครอบครัวของในเกมซิมเนี่ยจำกัด 8 คนน่ะ แต่ Melody Maria แบบลูกเยอะมาก งั้นเดี๋ยวเราจะดูแผนผังครอบครัวกันนะคะ โอเค เราไปดูของแอเรียลกันก่อน ทบทวนความทรงจำก่อน หลายคนเนี่ยติดตามภาคนี้มาแต่อาจจะลืมแล้วไม่ได้ดูตั้งนาน แอเรียลนะคะเป็นลูกของราชาไททันนะคะ ซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง ซึ่งนี่คือพี่น้องของเธอ ภาคแอเรียลเนี่ยเป็นภาคที่พี่รินตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจเล่นมากเลยนะ ดูสิ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยสร้างเองหมดเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็มาแต่งงานกับเจ้าชายอีริกค่ะ ซึ่งมีลูกก็คือเมอริอากับเมโลดี้ แล้วก็เพอร์ซี่นะคะ เมอริอาเนี่ยก็มีลูก3คนนะคะ เมสซี่เป็นหลานชาย ลูมิน่านะคะ แล้วก็แมริโพซ่า ก็คือ3คนนี้เนี่ยเป็นหลานของแอเรียลกับเจ้าชายอีริกค่ะ ซึ่งเมอริอาเนี่ยก็มีแฟนนะคะ <laughs> ก็คือซูมาใช่ไหม โอเค ไปดูที่เมโลดี้กันต่อนะคะ เมโลดี้ก็มีแฟนซึ่งก็คือฟลาเดอร์นะคะ ฟลาเดอร์ก็คือ ตัวปลาการ์ตูนจำได้ไหม นั่นแหละ มีลูกสาวคนเดียวนะคะ ก็คือน้องคาร่าค่ะ คาร่าที่เป็นนางเงือก ส่วนเพอร์ซี่เนี่ยเขาก็ไปอยู่กับเซบาสเตียนนะคะ เซบาสเตียนก็คือเป็นปูเสฉวนที่ราชาไททันเนี่ยให้มาดูแลแอเรียลใช่ไหมคะ ซึ่งเซบาสเตียนเนี่ยเขาเป็นนักร้องก็เลยให้เพอร์ซี่เนี่ยไปอยู่กับเซบาสเตียน แล้วก็ราชาไททันเนี่ยได้ แต่งงานนะคะ แต่งงานใหม่กับ ราชินีคาริซ่าค่ะ ซึ่งราชินีคาริซ่าเนี่ยก็แบบมี องครักษ์เป็นซูมานะคะ ซึ่งซูมาก็มารักกับเมริอา แล้วเมริอาก็แบบว่าคล้ายๆว่าเป็นองค์หญิงรัชทายาทของราชินีคาริซ่าด้วยนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนเนี่ยจะไม่งงนะ เชื่อว่าทุกคนไม่งงหรอก ใครที่ติดตามภาคนี้มาไม่งงแน่นอน ก็มาทบทวนความทรงจำกันนิดนึง เผื่อว่าใครลืม แต่หลายคนเนี่ยไม่ลืมหรอก เพราะว่าตอนที่ทำคลิปจบไปนะคะ ของภาคนี้เนี่ยก็มีบางคนบอกไม่อยากให้จบเลย จริงๆไม่ใช่แค่บางคน หลายคนเลยนะคะ ที่ไม่อยากให้ภาคนี้จบ แต่ว่าที่พี่ลินจะทำให้จบ เพราะว่าจะเริ่มภาคใหม่ของ หลายๆคนนะคะ ก็ <laughs> ตอนนี้สโนไวท์ก็ยังไม่ได้เริ่มเลย ก็มา ทำตอนพิเศษคลิปนี้กันก่อน โทรหาลูกสาวเหรอ เดี๋ยวให้เธอโทรคุยกับ เมริอาดีกว่าเนาะ
Ursage, Neftobiva.
สวัสดีจ้าเมริอา สวัสดีค่ะคุณแม่
Lurch Buena.
ว่าไงคะ
Ooh, Zepti.
ว่างอยู่หรือ เปล่าน่ะ
Zepti Gabar.
แม่คะโทษทีนะคะ คือ หนูเลี้ยงลูกอยู่อะค่ะไว้แม่ค่อยโทรมาใหม่ได้ไหมอะคะ โอเคจ้ะ
Zalab
งั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
Wazo. Wazo Migaza.
ว่างๆก็พาหลานมาเยี่ยมแม่บ้างนะจ๊ะ
Aglo.
โอเค
Lurg Skazi.
วางสาย
Mesco
คือ
Ladzinabadi.
ตอนนี้จะว่าไปเราก็สงสารแอเรียลเนาะ ดูสิ อยู่กับเจ้าชายแค่2คนน่ะ แล้วลูกๆของเธอคือไปมีครอบครัวแล้วไง ฮะ เจ้าชายจะมากินหรือเปล่าน่ะ ทิ้งเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นำไปเก็บ นี่ยังมีกระจิตกระใจนำพาย <laughs> ของตัวเองไปเก็บอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวทิ้งให้ก็ได้
Oh.
โอเค แล้วก็ ทำความสะอาด มานั่งอ่านหนังสือกันต่อเนาะ ตอนนี้เจ้าชายหลับไปแล้วนะคะ <laughs> นั่นไง ดูสิ คงจะง่วงน่าดูเลย ได้ยินเสียงเท้าต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก น้องหมาน้อยของเรา อยู่ไหนแล้วเนี่ย มาเห่าอะไรนอกบ้านอ่ะจ๊ะ ง่วงไหม พลังงาน เดี๋ยวไม่ต้องไปเคี้ยวเลย ไปนอนดีกว่า โอเค ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก มิกกี้ มิกกี้ <laughs> นึกชื่อไม่ออกแล้ว ให้ชื่อมิกกี้ มิกกี้ โอเค อ๋อ หลับ <laughs> หาวด้วยนะ <laughs> ตัวเล็กกันนิดเดียวดูสิ ที่นอนตั้งแบบกว้างมาก รอให้ช่วงเช้าเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดงานเลี้ยงกันค่ะ จะได้ให้ลูกๆของแอเรียลเนี่ยมาที่งานเลี้ยงด้วยเนาะ ความจริงเนี่ยลูกๆของเธอก็น่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เธอบ้างนะ วันพิเศษทั้งทีอ่ะ เดี๋ยวให้แอเรียลเนี่ยจัดงานเลี้ยงละกัน คือวันพิเศษแบบนี้นะคะ เราจะต้องอยู่กันเป็นครอบครัว เอ้า กินอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห นี่หิวมากเลยนะ สำหรับนางเงือกนะคะ ถ้ากินอาหารมนุษย์เนี่ย ก็ความหิวนะคะจะเพิ่มไม่เยอะนะ
Mm. Mm.
จะเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็อาหารที่ดีสำหรับนางเงือกก็คือสาหร่ายหรือไม่ก็ปลานะคะแอเรียลมีสาหร่ายบ้างไหม
Mm. Mhm.
หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ งั้นต้องกินอีกอะสิ
Mm. Mm.
กินติ่มซำ ตอนคืนนี่บรรยากาศก็สวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าและทะเลเป็นสีม่วง สีคราม สีแบบ สวยอะ งดงามจริงๆ ดูสิ แล้วก็บ้านของเราที่อยู่หน้าทะเลก็ สวยนะคะ ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลยอะ จริงๆก็อยากมีบ้านอะไรแบบนี้นะ <laughs> ทั้งแบบอยากมีบ้านเรือเหมือนในเกม แล้วก็อยากมีบ้านอย่างนี้แบบในเกมอีก โอ้โห The Sims 3 เนี่ยสานฝันของคนเล่นได้ดีมากๆ <laughs> โอเค ก็อาจจะมีแบบแหลกนิดนึงนะคะ กินอีกมื้อแล้วกัน ความต้องการหิวดูสิ
Mhm.
ต้องกินข้าวแบบ2จานอะ น้องหมาเราหลับหรือยังเนี่ย อ๋อ ฝันเหรอ ฝันถึงอะไรน่ะ ตัวอะไรวะ ละเมอใช่ไหม
Mm.
<laughs> เดี๋ยวนะ มาริอาใช่ไหมเนี่ย มาริอามากับใครอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาริอามากับเมสซี่นะคะ ก็คือพาเมสซี่มาเดินเล่นตอนตีหนึ่ง ให้ตายเถอะ แล้วผู้ชายคนนี้ใครอะ โจรหรือเปล่าเนี่ย มาจี้มาริอาเหรอ ไม่นะ อย่าทำอะไรลูกของแอเรียลนะ และนี่หลานของแอเรียล ไปดูสิแบบเดินตามติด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 อย่างนี้เลยอะ แม่คะน่ากลัวจังเลย ผมกลัวจังเลย ทำยังไงดีลูก อุ๊ยตาย มันจะขโมยลูกไปหรือเปล่า อ้าว ไปละ <laughs> เช้าเช้าแบบนี้นะคะ ก็ให้ทั้งคู่เนี่ยมาพายเรือเล่นกันดีกว่า เนี่ยเริ่มเป็นอีกแล้วเนี่ย เล่นๆแล้วก็แอบมีแบบภาพค้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ นั่นไง เห็นไหม แต่ก็แบบไม่กี่วิมั้ง โอเค แต่ก็มันขัดใจ <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โห เจ้าชายเนี่ยหล่อเข้มจังเลยนะเพคะ เราไปดำน้ำกันเถอะแอเรียล โอเค ดำน้ำกัน เอ๊ะ เจ้าชายเพคะ ว่าไง เธอชอบใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าทางด้านนั้นมีอะไรเอ่ย หีบสมบัติเหรอ มาเปิดเล่นดีไหมเนี่ย เฮ้ย เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมปลาไหลเนี่ยเข้าไปข้างในนั่นล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะตึกกระดือย <laughs> พยายามมีลูกกันที่ใต้น้ำนะคะ แหม เล่นภาคนางเงือกทั้งที แต่ตอนนี้เนี่ย แอเรียลเนี่ยต้องการที่จะจูบเจ้าชายนะคะ ไปไหนแล้วน่ะ บุ๋ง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  เจ้าชายเพคะตามมาที่นี่สิ แอเรียลจะไปไหนอะ ตามมาสิเพคะ ตามมาทางนี้ อ้าว เข้าไม่ได้ เดี๋ยวสิ อย่านะ เอ้ยไม่ แป๊บนึงนะ ได้ไหม โอเค เข้าไปแล้วค่ะ โอ้ เข้าไปทำอะไรใต้ถ้ำน่ะ
เจ้าปลาไหล <laughs> ฉันน่ะ คือสมุนของเออร์ซูล่าพวกแกจำฉันได้ไหม
เฮ้ย เจ้าชายอยู่ไหนอ่ะ ทำไมเจ้าชายช้าจังเลย อ้าว เจ้าชายเข้าไปแล้วเหรอ นี่เจ้าชายกำลังมาแล้วนะคะ ใจเย็นๆ นักดำน้ำน่ะจะไปว่ายสู้นางเงือกได้ยังไง
เข้ามาสิ ฉันจะช็อตแกเลย
ก็ลองดูสิมันก็เร้าใจดีนะ <laughs> ไอ้บ้า โอเคค่ะ เข้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าแอเรียลนะคะ จะตั้งครรภ์อีกหรือเปล่าเนาะ ก็ทำไงได้ล่ะ เราก็อยากมีลูกอีกอ่ะ อยากอยู่กับลูกอ่ะ เฮ้ย รอบเดียวติดค่ะ <laughs> มีเสียงสวรรค์ด้วย โอ้ ออกมาแล้ว ดูสิ ยิ้มละลื่นเลยนะ งานเลี้ยงใกล้จะเริ่มหรือยังเนี่ย 5 โมง 6 โมงแล้ว เอ๊ะ มีใครเห็นไหม <laughs> เจ้าชาย หม่อมฉันรักเจ้าชายที่สุดเลยเพคะ จุ๊บจุ๊บ อันนี้คืออะไรเอ่ย ดำดิ่งทะเลลึกนะคะ จากการวู้ฮูในถ้ำใต้ทะเล อันนี้คือชุดดำน้ำอุ่นสบาย กระฉับกระเฉง ช่วยป้องกันความหนาวเย็นที่เกิดจากการดำน้ำ แต่หม่อมฉันง่วงเพคะ โอ้โห แอเรียล เดี๋ยวเราจะให้แอเรียลเนี่ยจับปลานะคะ โอ้เนอะ ฉลามจับไม่ได้หรอก อันนี้คือปลาอะไรเนี่ยฮะ อย่าว่ายหนีสิ อุ้ยดูดิปลาว่ายหนี จับ ดูต่อ ดูต่อ เฮ้ย ปลาดาว เอ้ย ปลาเสือ ไม่ใช่ปลาดาวใช่ไหม ปลาเสือ ปลาลายเสือ จับอีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวให้เจ้าชายกลับบ้านก่อนดีไหม แล้วแต่นะคะ เผื่อว่าเขาอยากจะแบบว่ายน้ำ มีปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ อันนี้คือปูเหรอ เฮ้ย เราเจอปูเสฉวนด้วย แล้วจับปลากระเป้าด้วย ไว้ให้แอเรียลกินนะคะ จริงๆก็ไม่อยากจะจับแบบปลาในทะเล กลัวจะแบบไปทำลายธรรมชาติเขาอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ก็มันเป็น วงจรชีวิตอะนะ นี่ไล่จับปลา นางเงือกก็ต้องแบบชอบจับปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆเรากินสาหร่ายได้ หาสาหร่ายก่อน แอเรียลได้จับปลานางฟ้า ว้าว ปลาดุกสยามนะคะ อ้าว นึกว่าปลาลายเสือ ปลานางฟ้าเหรอเนี่ย ได้จับปลาดุกอีกแล้ว นี่ลูกฉลามจับได้ไหม เฮ้ย จับได้เหรอ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดีไหมคะ ไหนๆก็มาแล้วเปิดดีกว่า โอเค สลายไม่มีเลยเหรอ สลายแบบนี้เนี่ยเรา จับไม่ได้ ดึงขึ้นมาไม่ได้อะ ถอนโคนไม่ได้ ต้องเป็นสาหร่ายอีกแบบนึงนะคะ สำหรับนางเงือก ปลาทองสีดำ สาหร่ายอีกแบบนึงเนี่ย ที่นี่ไม่มีหรอ เนี่ยแบบนี้จับไม่ได้เห็นไหม นะเฮ้ย ปูเสฉวนเนี่ย เฮ้ยหายไปแล้ว ฟึบ จับปูเสฉวน โอเคเยอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะว่ายน้ำกลับบ้าน ฉันต้องกลับบ้านแล้วแหละ เอ๊ะเจ้าชายกลัวว่าจะแบบ ยังไงดีหุยปลาหมึก เดี๋ยวนะสำรวจ เดี๋ยวให้เจ้าชายสำรวจนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเป็นนางเงือกไปสำรวจเนี่ย ก็คือปลาหมึกจะไม่ทำร้ายเรา แต่ถ้าว่าเป็นมนุษย์เนี่ยก็ไม่แน่นะคะ ดูสิ คือแบบ ปลาหมึกหายไปแล้วอะเงยทำร้ายเราก็ไม่อาจถึงชีวิตหรอกก็คือไม่ตายอยู่แล้ว โอ้เจ้าชายได้เรียนรู้ทักษะการดำน้ำลึกระดับ7แล้วนะเนี่ย เร็วดีแฮะ ไปสำรวจถึงไหนแล้วนั่นน่ะ ออกมาเลยเฮ้ยโดนปลาหมึก เมื่อกี้ออกมาแล้วโดนปลาหมึก เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ไง โอ้ยจากสัตว์ประหลาดเฮ้ยมันน่าขนลุกใช่ไหมล่ะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วนั่นน่ะ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อกี้ไม่น่ากดเร็วเลยแบบดูไม่ทันเลย โอเค เจ้าชายยังมึนอยู่นะคะ ควรกลับบ้านนะ เออ นั่นแหละขึ้นน้ำไปเลย โอ้ยแทบตายเนี่ย เจอปลาหมึกอะโอ้ย โอเค พายเรือกลับบ้านนะคะ จริงๆก็มีรางวัลชีวิตให้เราแลกด้วยนะ เจ้าชายมีรางวัลชีวิต 11,000 นะคะ ก็อาจจะต้องสะสมอีกหน่อยนะ เราจะแลกอันนี้ได้ สำหรับภาค Paradise Island นะคะ แลกอันไหนแล้วเนี่ย เป็นมิตรกับหมึกยักษ์นะคะ ไม่ต้องกลัวคาเคนนะ เวลาเราดำน้ำลงไปเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่าคาเคนจะทำร้ายเรา หรือว่าเวลาเรานั่งบนเรืออย่างเงี้ย บางครั้งนะคะ คาเคนจะทำร้ายเรา โอ้ ภาพกลางคืนสวยมากเลยอ่ะ อุ๊ยตายเริ่มชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วสิ ดูสิคะท้องฟ้าสวยมาก อันนี้คือต้องพายเรือกลับใช่ไหม เจ้าชายปอดเหล็กสามารถดำน้ำได้ ไม่ปอดแหกนะ แต่ปอดเหล็ก <laughs> ดำน้ำได้นานนะคะ ของแอเรียลเนี่ยก็แลกไว้เยอะเหมือนกัน อ้าว มีสิทธิ์ที่จะลุ้นลูกแฝดอีกแล้ว ตอนนี้แอเรียลถึงบ้านละ นอนละ โอเคค่ะ สรุปว่าเราไม่ได้จัดงานเลี้ยงสักที 1 วันเนี่ยผ่านไปไวมากเลยในเกมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวรอจัดพรุ่งนี้เช้าก็ได้ ก็เดี๋ยวจะกรอเลยนะคะ แล้วเราจะมาดูท้องฟ้ากันค่ะ สีเมื่อกี้สีม่วง สีเหลือง สีคราม สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงิน สีมืดละ อันนี้รู้สึกไม่แหลกเลยนะเนี่ย กลับมาถึงบ้านค่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วจะเป็นลมแล้ว โอเค หลับเลย อ้าวโห นี่ไงแอเรียลฝันถึงเจ้าเด็กทารกนะคะ โอเค หลับ น้องหมาเราล่ะ น้องหมาตื่นเดี๋ยวนี้ ความหิวน่ะ หิวข้าวไหมน่ะ เฮ้ย ยังนอนเพลินอยู่เลย เดี๋ยวนะ ให้น้องหมามาทานข้าวก่อน อ้าว ตายแล้ว อาหารหมดนะคะ เอาไงดีเนี่ย ทั้งหิวทั้งสังคมเลย ลูกหมาน่าสงสารน่ะ เอาไงดีน้องลงไปนอนอีกรอบนึงนะคะ อย่าให้น้องตื่นมาแล้วเดี๋ยวหอน เดี๋ยวเห่า หิวอะไรอย่างงี้ไง โอเค แอเรียล เดี๋ยวแอเรียลหิวนะคะ แอเรียลโอ้กลับมานอนแล้วไวมาก ก็เติมอาหารให้น้องหมา โอเค กรอกใส่ชามให้มิกกี้ แล้วก็ เรามีโหลปลาใช่ไหมคะ ตู้ปลา ตู้ปลาแบบขวดโหลอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวจะใส่ ปลาพวกไปอะไรอย่างงี้ ปลาพวกนี้ลงไปนะคะ ปลาไหนแพงสุดเนี่ย ไหนใส่ปลาปักเป้าดูสิ ปลาปักเป้าชื่อฟอนเหรอ ไม่เอาอ่ะ จะชื่อปิกาจู <laughs> ให้ปลาปักเป้าชื่อปิกาจู จะไปเล่นโปเกมอนโกหรือไง นี่ก็เดี๋ยวให้อาหารนะคะ เราจะกินมันเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอา เราจะเลี้ยงให้มันโตก่อน ป้อนปิกาจู แล้วเราจะกินปลาอะไร กินปลาดุก โอเค กินปลาดุก แล้วนี่แข่งกันกลใช่ไหม เจ้าชายไหมคะ ออกมาแล้ว โอเค ก็ โอ๊ย หิวจังเล
Oh, Nabachibble.
ย ไปให้อาหารน้องหมาก่อน มาเร็ว มาเร็ว โอเค
Oh, mm.
โอ้ เหม็นอะไรน่ะ แล้วก็จัดงานเลี้ยงด้วยค่ะ มาแล้ว ให้อาหารน้องหมา เรียบร้อย มากินเลย
Rob.
มากินแล้วเจ้ามิกกี้
Ogaluba.
โอเค มิกกี้กินอาหารจากชามค่ะ มาแล้ว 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 เอ๊ะ โอเค ให้อาหารเจ้าปิกาจูนะคะ แล้วก็กินปลาดุกที่จับมาได้
Oh.
ต้องไปหาสาหร่ายมาให้เยอะๆหน่อยอะ นางเงือกต้องกินสาหร่ายเยอะๆ โอเค จัดงานเลี้ยง เนี่ย เพิ่มแค่ครึ่งหลอดเอง <laughs> ต้องกินหลายชิ้นใช่ไหม
Does.
สวัสดีค่ะ ต้องการจัดงานเลี้ยงที่บ้านนะคะ เอาเป็นงานเลี้ยงแฟนซีหรอ แลกของขวัญ แลกของขวัญมีพื้นที่พอไหมเนี่ย แหม บ้านริมชายหาดต้องชุดว่ายน้ำ โอเค งานเลี้ยงจะเริ่ม 9 โมง งานเลี้ยงของขวัญ
Plasno.
กำลังจะเริ่มขึ้น
Bedenigo.
เรามีที่ว่างหรือเปล่าเนี่ย แล้วแบบถ้าเกิดที่ไม่ว่างพอเนี่ย เขาก็จะแลกของขวัญไม่ได้ แต่บริเวณบ้านเรากว้างขวางนะคะ แต่ข้างในบ้านเราน้อย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่ได้อะ ก็เสียใจอะที่แบบว่าถ้าเราจัดงานเลี้ยงใช่ไหมคะ เราจะเชิญแบบลูกๆหลานๆของเราไม่ได้อะ ก็คือเด็กน้อยหอยสังของเรา ใครเนาะ คาร่า ก่อนงานเลี้ยงเริ่มนะคะ สักนิดนึง โอเค ทำแพนเค้ก อันนี้คืออยากจัดงานเลี้ยงที่วิเศษ เอาละทำไงได้เนี่ย
La da da da.
<laughs> ไม่รู้ว่าจะจัดได้หรือเปล่า ไม่มี ที่ที่แลกของขวัญพอเนี่ย
Da da da.
เจ้าชายไปไหนล่ะคะ โอ้ เจ้าชายตื่นแล้วนะคะ กินอะไรเอ่ย ซูชิ เอ้ย ติ่มซำ <laughs> ติ่มซำยังมีอยู่ ก็จัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นแทนนะคะ เพราะว่างานเลี้ยงแลกของขวัญเนี่ย
Nor.
ก็คือว่าจัดไม่ได้นะคะ เนื่องจากไม่มีสถานที่พอ
Kappa.
นั่น พี่สาวของแอเรียลก็มาค่ะ สวัสดีแอเรียล แอนดรีนา โกรธอะไรแอเรียลเนี่ย หู เป็นดาราดังระดับ3ดาวเลยเหรอ แอเรียลไปไหนคะ ถ่ายรูปตัวเองกับใคร กับพี่น้องเธออีกคนนึง นี่ไง แล้วมายืนกันข้างหน้า ซูม่ามาโชว์กีตาร์อะไรตรงนี้เนี่ย เซลฟี่กันค่ะ อ๋อ ก็คือว่าพี่ของเธอเนี่ยอยากจะถ่ายรูปคู่นะคะ หุยมากันแล้ว มากันแล้ว นั่น อะ สองคู่นี้ ทำไมดูแบบกึ้ยกึ้ยเขาคู่กันนะคะ สองคนนี้เนี่ย อะไรเนี่ย นั่นถือโทรศัพท์ยังไงน่ะ ดูสองคนนี้สิคะ อะไรเนี่ยมาสวีทกันตรงนี้หรอ นั่นเธอทำอะไรน่ะ อ้ายง่วงจังเลยอ่ะ นี่พาลูกน้อยมาด้วยนะคะ อ๋อ พาเมสซี่มา ทำไมเมโลดี้ไม่พาคาร่ามาเนี่ย เอ้ย แขกเริ่มมาแล้วค่ะ นั่นอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน เฮ้ย ราชาไททันก็มาแล้ว โอเคค่ะ ก็มาเยี่ยมเยียนที่บ้านของ แอเรียลนะคะ ไหนมีอะไรน่ากินมั่งเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยจะได้เชิญให้แขกมาทาน แพนเค้กแล้วกัน เอาให้แขกเข้ามาทานนะคะ โอ๊ย ฉันกำลังดูทีวีเพลินอยู่เลยอะ สรุปว่าเราแบบไม่ได้แลกของขวัญกันแล้ว ทำไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ โอเค หยิบแพนเค้กไปกิน เข้าแถวค่ะ เข้าแถว เฮ้ย ง่วงอะ ง่วงทุกคนเลยเหรอเนี่ย หรือว่าแบบเราไม่มีแบบเพลงให้เขาแดนซ์กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราต้องซื้อก่อนค่ะ เราจะต้องมีแบบแดนซ์กันด้วยนะ โอเค ก็ไปที่เครื่องเสียงนะคะ เพลงนั่นเอง มีแบบไหนบ้างแล้วเนี่ย iPod เหรอ เล็กไปหรือเปล่า นี่ก็แบบ ดูแบบ ใหญ่ไป ไม่มีที่ว่างให้ตั้งเลยอ่ะ อุ้ยบนนี้ตั้งได้เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเป็นแบบนี้ละกัน ผู้หญิงกุ้งกิ้ง โอเค ตั้งได้นะคะ อุ้ยตั้งได้ถึงชั้นนู้นเลยเหรอ โอเค ก็เป็น <laughs> เครื่องเสียงสมัยเก่ามั้ง ผู้หญิงเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยนะ เปิด แนวเพลงเราขอแบบ งานเลี้ยงชายหาดนะคะ โอเค กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แอเรียลเนี่ย อ๋อ ใช้ห้องน้ำก่อนเหรอ อุ้ย รีบวิ่งเลยเธอ อันนี้ไง ใช้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ จะแบบเต้นรำอะไรอย่างนี้ โอ๊ย ฉันไม่มีที่นั่งอ่ะ โทษทีนะที่บ้านฉันน่ะหลังเล็กนิดเดียวอ่ะ นั่งได้แค่4คน ไม่เป็นไรหรอกแอเรียล ฉันยืนกินก็ได้ โอเค แล้วทำไมซูม่ามันแบบนั่งกินกับ อุ้ยเอ้ย ฟลาวเดอร์ ฟลาวเดอร์จะต่อยซูม่าเหรอ <laughs> ฟลาวเดอร์ทำอะไรลงไปเนี่ย จะไปต่อยพี่ซูม่าทำไม แหม คิดถึงอ่ะ คือแบบซูม่าเนี่ย หล่อสุดที่สุดใน The Sims แล้วมั้งนะคะ เนี่ยตั้งแต่ที่แบบสร้างตัวละครมาเนี่ย ดูสิซูม่า โอ้โห ร่างกายกำยำ โอเค คนอื่นกินที่ไหนกันอะ <laughs> อ้าว อาหารหมดแล้ว เจ้าชายกินจานเปล่า <laughs> โอเค เอ้ย ได้เป็น best friend กันแล้วอ่ะ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับมิกกี้ ทำอะไรมิกกี้ไป ความรัก เดี๋ยวเรา กอดมิกกี้นะคะ คุยกับลูกบ้างดีกว่าเนาะ ไหนๆลูกก็มาหาเราถึงที่นี่แล้วนะคะ ต้องการนอนที่นี่หรือไม่ อ่ะ คุยกับลูกดีกว่า เมอริอาจ๊ะ เดี๋ยวให้เจ้าชายเนี่ยคุยกับเมโลดี้นะคะ ตอนนี้เมโลดี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นมนุษย์นะ ก็คือว่าจะต้องห้ามลงทะเลประมาณ7วันหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะคะ ก็ยังเป็น นางเงือกอยู่ เขางอนอะไรกันน่ะ ลูกจ๊ะ
Sargla.
ลูกจะนอนที่นี่ไหม
Ibrama. Milaki.
แม่อยากให้ลูกนอนที่นี่นะ
Ajo Tane.
แต่แม่คะ
Odate. Loto.
ก็ได้ค่ะ
Love.
แล้วใครเลี้ยงลูกเธอเนี่ย
Kasendieva. Chulabaka.
<laughs> ใครเลี้ยงหลานแม่
Nifta.
จ้างพี่เลี้ยงไว้แล้วใช่ไหม
Naglava. Darla.
แม่คะ วันนี้เป็นวันพิเศษ
Waku. Nibio.
หนูอยากจะบอกว่าหนูรักแม่นะคะ
Panashinda.
หนูอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แม่สักเท่าไหร่นะคะ
Arsquab. Minitava.
เพราะว่าหนูจะต้องเลี้ยงลูกเอ้ย
Oh. Dina. Neptic.
กำลังดราม่าอยู่เลย ไอ้บ้า ทำไมทำอย่างนี้ ขอโทษได้ไหม โอเค กอดกอด โอ้โอไม่เป็นไรนะ <laughs> ตลกมากเลย คือแบบกำลังแบบ
Tivluda.
ขอบคุณที่ชวนฉันมานอนค้างคืนนะ โอเค เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีเสียงเพลงขึ้นมา ได้รับ 4 วันหยุด อ๋อ ลาคลอด เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือว่าแอเรียลเนี่ย
Jongi Nurta.
ตั้งครรภ์ ค่ะ เดี๋ยวขอตัดจบก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกับแม่ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปต่อไปแล้วก็ลงวันเสาร์เลยค่ะ อุดหนุนสติกเกอร์กันด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ